เราอยากที่จะมีชีวิตที่มีพระเนตรของพระเจ้านะครับ พระองค์ทรงเฝ้าดูเราอยู่นะครับ อยู่ใน ดูพระคำข้อนี้ครับในสดุดีบทที่ 33 ข้อ 18 บอกว่าดูเถิดพระเนตรของพระเจ้าอยู่เหนือผู้ที่ยำเกรงพระองค์เหนือผู้ที่หวังในความรักมั่นคงของพระองค์นี่เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าพระเนตรของพระเจ้าอยู่เหนือใครครับ อยู่เหนือผู้นั้นนะครับ ผู้ที่ยำเกรงพระองค์ นะถ้าเกิดเรายำเกรงพระเจ้านะครับ พระเจ้าเฝ้าดูเราอยู่ แล้วเมื่อพระเจ้าเฝ้าดูเราอยู่ เราปลอดภัยแน่นอน เมื่อพระเจ้าเฝ้าดูเราอยู่ ชีวิตของเราอยู่ในทางที่ถูกต้องแน่นอน เรารับพระพรแน่นอน และความรักมั่นคงของพระองค์นะครับ อยู่กับผู้ที่มีความหวังอยู่ในพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรที่เราจะมีความหวังอยู่ในพระองค์และความรักมั่นคงของพระองค์อยู่กับเรา ดังนั้นเองครับเพื่อนๆครับพี่น้องครับ ให้เรายำเกรงพระองค์พระเนตรของพระองค์ดูเราอยู่เฝ้าดูเราอยู่ เมื่อพระเจ้าเฝ้าดูเราอยู่ เรามีชีวิตที่ ปลอดภัยเรามีชีวิตที่อยู่ในทางของพระองค์เรามีชีวิตที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์และเมื่อความหวังของเราอยู่ที่พระองค์ความรักมั่นคงของพระองค์ อยู่ในชีวิตของเราด้วยนะครับดังนั้นเองครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องครับ ขอพระเจ้าอวยพรที่เราจะยำเกรงพระองค์ตลอดชั่วชีวิตของเราและความหวังของเราอยู่ในพระองค์เพื่ออะไรครับพระเนตรของพระองค์พระเจ้าเฝ้าดูเราอยู่และความรักมั่นคงไม่พลาดไปจากชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับผมคุณชายพงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ